disney Diary กับไทก้าไดอารี่
โอ้วันนี้ทั้งสองคนทำอะไรกันคะ
มาอาบน้ำด้วยกันมาอาบน้ำด้วยกัน
อายุกี่ขวบแล้วเนี่ยอาบน้ำด้วยกัน
4 ขวบ4 ขวบ
แล้วอาบได้หรือเปล่า
อาบได้
แล้วโปโปหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นอะไรอยู่คะ
พี่น้องกัน
อ๋อยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะมาขอป้าบอมป้าอุ้มก่อน
ป้าอุ้ม
ขออะไรคะ
ขอได้ไหม ขอบัตรบอมค่ะ
โอเคได้ครับ เดี๋ยวเอาดูให้นะคะ เข้าไปดูในลิ้นชักการปะลูกป่ะ นี่ไง
ไหนอะไหนลูก
เหลืออยู่สองลูกพอดี
ไหน
นี่ใครเอาสีได้
เดี๋ยวสีนี้ก้าวสีนี้เลย
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่ะ
อาบน้ำกับสิงสาราสัตว์ โอ้ น่ารักอ่ะ
น้ำเปลี่ยนสีแล้ว
อุ้ยน้ำเป็นสีอะไรจ้าเด็กๆ
นะครับเห็นจะละลายเลย
หันมายิ้มหน่อยค่ะ
จะละลายเลย
หันมายิ้มหวานให้หน่อยดิดิดิก้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แฮวี่อ่ะ
แคเวียร์
แฮวี่อ่ะ
เพื่อนดิสนีย์ใช่ไหมคะ
อ๋อ แล้วคนนี้ล่ะคะ
ชาลอต
ชาลอต
ต้องเป็นสำเนียงด้วยดิ ชาลอต
ชาลอต
แล้วนี้ชื่ออะไรนะคะ
อาชิ
ตกลงเขาหล่อไหม
เหมือนเดิม
แล้วเฮียก้า
อาชีกับเฮียก้าใครหลอกกัน
เฮก้า
กันแน่อยู่แล้วหรือ
เพื่อนๆทำการ์ดให้ดิสนี
โอ
ใจคนกับ้ไอ้
ย์
น่ารักจังเลย
นี้อยู่หน้าเดียวกันหรือคนละหน้า
ออยบอกว่าดิสนีย์เป็นเด็กที่น่ารักสำหรับมิสออยเสมอ เป็นที่รักของเพื่อนๆด้วยนะ เป็นดิสนีย์ที่มีรอยยิ้มให้คนรอบข้างตลอดเวลา จริงหรือเปล่า
จริง
มิสออยขอให้หนูดิสมีความสุขในทุกๆวัน พบเจอแต่สิ่งดีๆ เติบโตเป็นคนที่เข้มแข็ง และเป็นรอยยิ้มให้คุณแม่ รอยยิ้มให้คุณแม่
ไหนเป็นรอยยิ้มให้มาม่าหน่อย
กล้าด้วยเป็นรอยยิ้มให้ป้าอุ้มหน่อย
กล้าด้วย ขอบคุณค่ะ
ตลอดไปนะคะเด็ก
ก็ยังหลับตา
ๆยิ้ม
เก่งอ่ะ
ตัวไหน โอเคสองสามย้อนกลับรอบหนึ่งป่ะ
ดูโน้ตเป็นแล้วอ่ะ
กลับมาตัวนี้สามทีนะครับ
น่าภูมิใจอ่ะ you know
นั่นแหละโอเค กลับมาตัวนึง รอบที่สองนะพร้อม ไป จบมั้ง เพลงหนึ่งได้ปะ
เก่ง
อะไรนะ
Shut down ใช่ไหมอันนี้ shut down อยากเล่นไหม เล่นใช่ไหมอ๋อ ถึงไหมถึงไหมตรงนี้ตรงนี้เราจะสีตรงนี้ ใหญ่มากอีกรอบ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 
พอได้ไหมอยากชอบไหม
สี ลองสีใส่นี้สีใส่บนสีใส่บนสีใส่บนเอามือขึ้นมายกข้อศอกขึ้นมา ปึ๊บ สี เอ้ยตรงนี้ สีลง เย้ได้แล้ว ชอบไหมชอบไหม
ชอบเรียนอยากเรียนไหม ชอบเดี๋ยวต้องไปซื้อไวโอลินอันเล็กก่อน อยากเรียนไหมคะ
อยากเรียนมาก
อยากเรียนมากชอบไวโอลินเหรอคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อเครื่องไวโอลินก่อนแล้วก็มาเรียนนะคะ ต้องมาเรียนนะคะสัญญา ว่าจะไม่งอแง โอเค
ตัวขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บโอเคไหมคะเอาขึ้นมาพร้อมแขนเลยหนึ่งนั่นแหละต่อหนึ่งขึ้นแล้วก็ลงหนึ่งเอาลงก่อนหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งดีมากสองสูงเลยสามสูงสี่ สูงเลยห้าดีมากเลยนะสูงอีกหก เจ็ดอีกแปดดีมากเลยนะเก้า 10 18 19 20โอเคเปลี่ยนสลับกันอีกรอบนึงเอานี้ก่อน
เธอใช่
เต็มตัวท่อนฮุก
ขอดังๆขอดังๆ
สามไป
เธอสบายดีไหม
เขินกล้องต้องอ้อม
สาว
เขินกล้องเขินกล้อง
น่ารักอ่ะ
ทำผมดีๆก่อน อ่ะ หันหน้ามา นางร้าย
ทำงานไม่เรียบร้อยกันเลยอ่ะ ทำไมยิ่งร้อนยิ่งอารมณ์เสีย เธอทำงานเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จค่ะ
ทำไมไม่ทำให้เสร็จมัวแต่ดูโทรศัพท์หรือเปล่าห้ามดูโทรศัพท์ในห้องเรียน
กลับมาเตรียมตัวนะคะ กลับมาเป็นคนดีนะคะ 1 2 3อ่ะ นางเอกนางเอก
ยืนยืนยืน
นางเอกค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคะ
ฉันตกใจหมดเลยค่ะ
ครูเองทำเสร็จหรือยังคะ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาส่งพรุ่งนี้ก็ได้
ขอบคุณค่ะคุณครู
เดี๋ยวครูจะมีรางวัลให้
ตอนนี้เป็นนางเอกใช่ไหมคะ
นี่ มีหมอนสองตัว
ขอบคุณค่ะ
สวยประมือให้พี่แสง
อันนี้นางเอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนางอะไรกัน
นางร้ายเหรอคะ คนนี้ค่ะ
ไป
มามารถมา ทางนี้ ดีกว่า
อ๋อ บังคับดีๆลูก โอ้ โอ้โหไปเร็วเลยนะ ขึ้นเนินเลยเหรอ
มันจะลื่นหน่อยนะ
โอ้โห เก่งอ่ะ
จริงเหรอ
เก่งอ่ะ
มันลื่นอ่ะ
เสียวไหม
ไม่
เอาไป
อยากลองไปหาพิก้า
พี่ก้าไปโรงเรียนนะคะ
ลองไปหากิ่ง
ไปสิไปสิ
เรียกไปเรียนนัวค่ะป๊าป๊า
โอเคเดี๋ยวมาม่าพาไปสมัครนะ เฮ้ยมีพรสวรรค์น่ะได้อยู่น่ะ สบายจังเลยค่ะ ไปเรียนนวดมาจากไหนคะเนี่ย
เรียนมาเอง
อยากให้มาม่าสบายเหรอคะ
ใช่
อืม เหมือนอยู่สปาจริงๆเลยอะค่ะ อ๋อ นวดเป็นด้วยเหรอเนี่ย ขอหนักๆเลยนะคะ อืม สปาชื่ออะไรคะร้านสปาเนี่ย
ดิสนีย์
อ๋อดิสนีย์สปาเหรอคะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ อืม ง่วงเลยค่ะ
ว่าหลับไปเลยได้นะคะ
โอ้มามีความสุขจัง โอ้สปาที่นี่ดีมากเลยอะค่ะ โอ้ I'm so relaxing. Thank you, darling. เอาใจมาม่าเหรอ ขอบคุณนะคะ ทำให้มาม่ามีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่
ใจดีจังเลย มารักลูกนะ ขอบคุณนะคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่ลองดึงสิ
จะไปเอาอันใหม่
นี่น่ารักอ่ะ อันนี้เหมือนเฮ้ยน่ารัก เข้ากับดิสเลย
มามา
ยิ้มหวานสิ ไหนสิขอหน่อยค่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เข้ากับชุดดิดๆเลย
ให้มา
ยิ้มหวานอ่ะ
อันนี้ให้มามานะ
ขอบคุณค่ะ ลองตักกินสิ เย็นฟันไหม
อร่อยเกิน